เอาเกี่ยวพ่อเกี่ยวมาต้มมา
นั่นมันไปอยู่ท้องนี้
เอาเด็กไทย
โอ้โอ้โอ้
แน่แน่นะ มาทางพี่มาอยู่ทางพี่ ทางพี่มันห่ม
เด็กฟันที่
ตายอยู่สวนน่ะมึงป้าหญ้าลากมาไว้หดเออ
สอนตุกหว่านแหบ่ให้มันตกน้ำไปเลย
วันนี้มือตะหมอเนาะ
โอ้ตาถอดไว้คุณ
ป้าแม่มือตะหมอเนาะ ตะหมอหวานเนาะ
ว่าแบบไหน
บ่หู หัวเห็ดตะหมอกัดจริง
ครับสวัสดีตอนบ่ายครับพี่น้องพาพี่น้องเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมคือเก่าเลยครับนี่มาหว่านแหน้ำน้ำหมอครับมื้อนี้ เจ้าอ้วนตัดโททิ้ง อยู่ในหม้อครับนี่ ผมก็สิโยนก่อน หล่อมาไกลๆก่อน บี้แต่ลุงเด้อ
ถ้าพี่น้ำมันดูแห้งไอ้โยนดีเงินไปดี
ชาบู
หัวหางอยู่
กระโถก
อืออีกบ่บี้
มีป้าถืออยู่
บัดลงมันคือกัดขาคนบ่เศร้า
ลงไปเลยจนนี้
อืออืออือ
อืออือ
ป้าหยังบ่บี้
บ่ บ่แม่นค่ะตา
หือป้าหยัง
ว่าไงนะ
ดึงงึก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  หือ มีแต่ปลาทอง
แม่น
ฮะ
แม่นะ มีแต่ปลา
แม่นละมั้ง
นั่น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  หุ่นหุ่นหุ่นตึกแล้ว
อ่า
นั่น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 
ปลาทองละมั้ง
นั่น นั่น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  ว่าเห็น ไป ขึ้นบ่ได้ดอก
ปลาไผ่หมดแล้ว
ปลาทอง
ปลาหยังบี้
แต่ทอง
เมื่อวานดู
ถือดูอยู่
นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปลาหยัง
อะลูกอะลูก อะลูกอะลูก อะลูก เห็นบ่ เห็นบ่อะลูก หวานไปก็กินเลยเนาะ อะลูกอะลูก อะลูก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 
อู้ ปลาทู
อุ้ยมันมีไม้ไผ่นำให้บี
เออ
ตัว ตัวหุ่นรุดแล้ว
นั่น ตะลาไม้ไผ่ออกเปิดเด้อย่าทำจับ
โอ้หมอนี่บ่ย้านเลยวะ
เออมันอยาก
ถอยก่อน
เออออกมาให้ตะลาขึ้นโน่นนะพี่เอ้ย
ออก เด็ก
ไป
ที่นอนนะ
อือปลาสลิด
นั่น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 
อู้สลิดออกลูกหลายแท้วะ
เออใช่มันบะถือ
มีแต่มันเลย
ว่าตุก
อย่า
หาดุกใหญ่จัง
อย่ามา ไป
เอาได้หาทางน้ำมาใส่
แนวมันมาแต่ใดวะ
เอากะกาไหม
เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ก่อนมันสิตายปะสมุนมาสวยขึ้น
ปลาสลิด มัดก่อน
ปลดเลย
จะได้บอก เก็บ จัดกัน เห็นหมอป้านี่มันไงป้าดุก
หืม
พ่อมันนี่ปลาดุกนำ
อืม โอ้ปลาสลิดหลายเถอะวะ
ปลดแม่ตุก
เอาเอาไปเห็ดแกง เอาเผ็ดจำกิน จำใส่ปลาหมึก
ลูกมันเนาะปลาตะเพียนนี่เฮาซื้อแหมนี่
อืม
ไปใหญ่คือบ่ถือวะ หึ
เดี๋ยวมันอยู่บนไหน
ปลาดุกเอาไปถอดเลย
โอ้
เราเห็นเพื่อจะใส่ ให้เราสองตัวหน่อยมันยังกับแมว
โหตัวนี้ใหญ่เนาะปลาดุกนี่ นี่ ไปจ้ำสะบัดคือบ่ออกวะ
ติดหยัง
ถ้าเทหน้ามันจะ ย่อย่อ
กินเหนียงมัน
จะหาตัวนั้นมันออกไหมตัวนี้มันออกเกา
ก็สิไปแวะว่าต้องใส่น้ำ ปลาตะเพียนตัวใหญ่คือบ่ถึงเนาะ
อยู่ในกอไผ่พูน
คือมันติดเลยเหรอปลาดุก อืมอืม จ้ะ ห่วย ห่วยเก่งตาคน นี่นะแหหนึ่ง
ปลาตะเพียนนี่คือลอยอะ
เออ อืมก็ได้
นี่เลยค่ะเอาไปปล่อยเนาะ
อืม
นี่จะมีปลดอกบ่ได้
อู้
ไอ้เอ็มไง
หาเอียบบ่นี่หูใจเอียบเนาะเขาบ่เยอะ
ไม่ไงอ่ะ
ฮะ
ไม่ไงอ่ะ
ตัวนี้ใหญ่เนาะ
เบดาเอียบใหญ่มันเป็นแบบใด
มันบะยา
ฮะ
ปลาดุกนี่ขาวงามตัวเนาะ นกขาว
โอ้เกี่ยวนี่ ยังแข็งปวกเลย
ตลาดวันปะ
มัน
ตะวันตากแดด
ว่าตัวนี้นะ
ครับ
อืม แบบ อืม ไหวเลย
ไอ้น้ำเป็นน้อยหิน
ปี ปีปี ตลาดนู่นเลย ตลาดนู่นเหเลย มันก็ใหญ่มาทางนี้ ถ้าใหญ่ใหญ่มาทางนี้ ไหนนะเจ๊จังเขาว่าใหญ่ทางนี้นะ อืมไม่ใหญ่ตรงนี้ ไก่
เอ้ยเกาะอุ้มใหม่มัน
โอ้ย
อืมคนบ่ตกน้ำมัน เอ้ย
ตื่นตื่นเลยตื่น ตื่นตื่น
ตามเที่ยงเหรอ
ตื่น แต่แต่ตื่นตื่นตื่นอย่าเพิ่งได้เปียว ให้ใจ
ก็เห็นมีปลานิล
ถึงจะปลาดุก
เย้ ตลาดจมน้ำ
เอาไปขึ้นหินเลยวะ ไปมีป้าบ่ โอเค
โอ้ยมันบ่มาเนาะ เกาะใหม่เนาะข้างหูก็มีเนาะ เอ้ย บาบี้
ตลาดบ่วานหม่องเก่า
จ้าจ้า
นะ
ปวดเนี่ย
เลี้ยวไปว่ะ
อืม
เออเลี้ยวไปคุณ อู้ปลาตะเพียนงามจังวะมันถือตัวใหญ่เนาะ ว่าตัวใหญ่ว่าถือ
ถ้าบุงมาถึงน้ำมันเห็นน้ำไหม
อันถือตัวใหญ่แม่เนาะอารุ่น
เจ้าย่ามันแห้งแห้งแห้ง มันถึง
โอ้ยโอ้ยถือปลาดุก
ข้างไม้
ฮะ
ข้างขอนไม้ บนหู
ยะเจ๊
นี่
ไม่ผิด
พิษ ขนาดนักเพียน
โอ้ปลาตะเพียน
ไม่ว่าพูด
ไป เอาปลาดุกใส่ตรงนี้มันไม่ได้มาไกลท่านนี้
ดึงไปใส่งานนั่นนี่
อืม งามสิ โอ้เสียเลย
ไถนาหรือไถนาไถนาถัง ไถนาทางนี้
ปล่อยมาพี่อย่าไปทับกันนะกินตากัน
ก็ออกลูกหลายแท้วะสลิด
เอ้ยหลายแห่ง
เอ้ยปีหน้านะครับ
ตอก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  อย่ามาใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้ ตัวนี้มันตัวไงใส่ใส่
ตาสุวรรณเก่า
คู่ไง
การหมูเก่าแม่มันบ่มี
ใส่ใส่ คู่ไง แต่ละวันอีกวะ
วาน
ไปหวานขึ้นไผ่ ไม่อ้วน
บ้านหมองเก่าแหม่ แต่ละบ้านหมองเก่าแหม่
เออ
โอ้ยยังกัดขาคน
เออ ก็ตะคนใหญ่
อีหยัง
ที่ใดมาเกาะเนาะมัน
อู้ปวดป่าวันนั้นก็ตายหมดซั่นแหล้วเนาะ ปล่อยกลับคืน
อู้ฉันถือตัวใหญ่ไหมเนาะโอ้เห็นว่า ก็ว่าถือตัวใหญ่
ได้ใส่ กันเลย ปิดปิดปิดจะไป โอ้ ได้ ใส่ตลาดใส่อีก ตลาดเดินท้องทุ่ง
อืมดังกุก
กุบปิดได้
ต้มไปตุ๊ก
ไห
ป้าไหม
ปลาดุกนะ
ครับ
ตลาดว่านอีกบ่
งาน
ตลาดหมองเก่าไหม
เออเดี๋ยวตาจะวัน
ตลาดคืออีหยังจีเจีย
อิหยัง
นั่นเด้
สีสีสี
สีหยัง
สีทนได้
สีพันใด
อืม
มันอยู่มันอยู่นี่แหละเห็นแหละ เอาแหคุณไหลแต่หมอ
แหตานี่
แหตะแกเด้
เอ้แหตะเกียบ่หมานเว้ย
แหตลาดมันหวานเหรอ
เอ้ย
แหตลาดมัน
มันจะได้ป้าวานในหม้อ
มาไม่น่าหมอ
อืม
มา
ไม่ว่านมองเก้า
การอีกแห่นึงก็พอแล้ว
ว่านมองเก้านี่
การนี้เขายัง มีไม้บัว อู้ดีโลคืออีก
ว่าน้ำมือ
โยนหินในตลาดนี่ดิน ก็คอว่าถึงเลยเนาะ
บ่ครัวยังสิมาเข้าเข้านี่ ว้า
อืม
อายัน
ฮ่าฮ่าฮ่า เลย
ตาจะโยนฮอดบ่
หลายคุณ หลาน
โอ้ยอย่ามันไปหาไม้ไผ่
ผมไปดอก
บ่ไปจะได้คันบ่ดึงไว้
คันนึงไหวมันไปตั้งหุ่น
อืมเห็นบ่นี่ติดป้อม ตาบ่ได้แก้บ่ มาดอกบ่บีเขาป่าไม้ไผ่หมด
มันตื่น
มันมันตำตึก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 โอ้ย
มันตื่น
เห็นบ่ เห็นบอกว่ามันตื่น
อืม
มันตื่นผู้ใดฝัน มัน
ตื่นคนเว้านั่นวะ
มันตื่นตลาดหน่อย
เกินสามตัวเลยอี
มันหัวเลย
เขาก็ไผ่หมด
ตลาดโยนดีมันเกลือสี
คือมิดหมด
ตื่นเนาะ
โอ้บ่เห็นตำเหียเลย
มันแล่นตื่นแล้วสิ
ใบมันถึง
มันมันยึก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 นะแม่
ตื่นจะเห็นอะไร
เอ๊ะมันก็ว่านถือแต่เทื่อเลย เอ
ติดเตียงมัน
อ
อิสลิด อู้
เออ
ปลาจีนเหรอปลาหยัง
ปลากิน
อืมปลา
ปลากินปลา
โอ้ปลาคอตัวหนึ่งอ่ะบี้
ไห โอ้ไง
เอ อ
ไงไงไง
ปลาจีนนั่นหน่อย
จระเม็ด
อืม
จาระเม็ด
โอ้มันแม่นปลาจีน
จระเม็ด
ฮะ
ปลาจีนอะไรถึงแล้ว
เออเอาไปกินวะ ไปกัน
เอาเอาปลาไงเห็น
ฮะ
เลี้ยงไว้มันเลย
บอกปลาไงนั่น
ฮะ
เลี้ยงไว้มันฮอดสิบกิโลก่อน
ปลาจีนนะ
อืม
ต้นปลาดินบปลาดุกมันหน่อย
ใหญ่ ใหญ่ไวแฮงปลาตัวนี้
เอาอย่าจับจับแหให้เบิ่งจะปลด
ปลานี่มันไง
ปลาตัวนี้ใหญ่ไวอีหลี
อืม
ไหน
นี่แหละ
เออ เนี่ยปล่อยไปหยังปลาดุก
น้อย กำไว้
ตั้มไว้
เอาคู่มาแล้วให้ตลาดกดหายคู่อยู่นี่ ที่จำอะไรคู่มา
เอาอยู่บ่ปลาโคนี่
เออ
เอออ้วนแท้ปลาโค
ว่านบ่ถือเพิ่นสั่งหยังเห็นนะ อู้เนาะปิว <laughs> คือป้านั่นเองเหรอปิว
โอ้ยแบบคือปลาขาวนั่นเลย
อืม
ปลาขาวนั่นน่ะ อันเดียวกันนั่นเลยวะ
อันนี้มันคือว่าถึกตัวใหญ่ได้ตุกอาตัวอาคุมา
เนาะคือปลาขาวอีหยังวะ
อืมเอาปดนี่มันสิเหงา
วุพูนเบิ่งปลาบื้นพูน
อู้ยปลาคอมันเต็ม
จับไว้นั่นสิไปนะ ตุก ตุก คู่แม่คู่
มันหนัก
อย่าเอาคู่ป้าแม่คู่แดงแม่ เออปลาขอมันอื่นสิไปพุ่น
บ่แม่น บื้นจากคลองมานี่
เอ๊ะ
คู่ป้าว่าต่อมาแต่คู่แดงแม่
ไหน ยกให้เบิ่ง
อืม
เอาแต่คือมันนี่เลย
วิเอาคู่แดงไง
นี่นะ
เออมา
เอาบ่นี่
โอ้ ตัวหน่อยมันบ่ถึงตัวใหญ่ ไปสู่ยกคู่ป้ามาให้เอาไปเอาโค
ใช้ไปไง
บ่ดุ
โอ้
ไปแล้วบ่ทัน
ไปล่ะ
ตาป่วยกวนจ่วย
จะจะปล่อย มันลังไง
จะลาที่บ้านมึงได้อีกไปหุ่น
อืม มันมีใหม่อยู่บ่
ยังสิบ่มี เต็มเลยหลายกว่าอยู่บัดนั้นอีก
นี่นี่ยังตัวหนึ่งนี่
ปล่อยเลย ตรานั่นเลย
เอ๊ะแน่ว่าหอยเน่าแล้วนี่เห็นแล้วสุปล่อย หึกินเน่าอีหยังกิน
นั่นมาอีกแล้ว พูน
โอ้บื้นว่าแต่ฝุ่นเห็นแล้ว
หือ
เอาโคน่ะ
อิหยังบื้น
อืม
ปุ่นเด้ดินดิดดิดดิดอยู่
เออ
กัด มันเป็นลิงจั่วบ่ เอ้ย ปลาดุกล้วนๆนั่นล่ะงาน ครับพี่น้องวานสามเหียก็ได้ซ้ำนี่แหละครับนี่ บ่ได้กินเลี้ยงครับนี่ ได้แต่ปลาดุกเลี้ยงครับนี่ มันอยู่พี่แน่อยู่พุ่นแน่ครับมันไปหลายสระพุ่นขึ้นเต็มอยู่ครับ เออ ต้มให้เฮ็ดหยังกินมื้อแลง
ต้ม
ฮะ
ต้ม
เออ ครับสำหรับมื้อนี้ก็พอต้มแล้วครับนี่ กินเมื่อบ้านแล้วครับนี่ ค่ำ
ต้องทำ
ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ต้อง ต้อง
ไป
ต้องทำให้ผู้ใดเห็น
ฮะ
ต้องทำ
ต้นข้ามให้ผู้ใดเฮ็ดเขา
โอ้มีแต่ตาเลยเฮ็ด